เปิดกล้องให้ไหมล่ะ อย่างตึงนะครับคนดูอย่างตึงนะครับ พี่เพียว่าตึงนะครับพี่เพียงตึงนะครับ อาฟู เอาตาย โอ้โห อือ ไม่อยากตายเลยไงวะ พี่ยิงไอ้ตัวทุงๆมัน สมมติ โอ้อันนี้ผมยิงนะ ผมตึงจัดไหมล่ะคนดูผมตึงจัดไหม ตึงจัดไหม อ้าวตายเฉยเลย จะย้ายมันจะยิง ก็มาดิเว้ย ผมยิงตึงจัดไหมล่ะ ถ้าผมตายวันนี้ผมเป็นเกย์ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โดน มาดิก็มาดิ
Double kill.
เอ้าผมเป็นเกย์ มาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอะ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ก็มาดิก็มาดิ ก็มาเด็กไก่
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดี มาเลยมาเลย อือ อือ มาดีเล่นอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ เอาดีเอาดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งมาโอ้โหตายหนึ่งโอ้
Triple kill.
ยตัวนั้นตัวนั้นเหรอ
Quadra kill.
ก็มาดิ
Dominating.
โอ้ยโอ้ย มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิด ทุกคนครับมันเพิ่งเกิดนะครับ ผมจะตู้ชนะเลยครับผม
Unstoppable.
ก็มาดิครับคนดูมาดิครับอ้าวตายหนึ่งผมเป็นเกย์ มาดิ ผมจะมีบาดูซิซิโมอยู่กาดานีที่มาเลนูสโต
Double kill.
แค่นี้เหรอ
Triple kill.
นี่ ผมเล่นเรื่องถนัดแล้วว่ะ ผมเล่นเก่งตั้งแต่ปีสองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดแล้ว <laughs> มันมา
Quadra kill.
แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันไม่มี อุ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันมาแล้วมันมาแล้ว อ้า อย่าด้วย เอาวิดีโอมันเปิดยังไงอะครับผมมันเป็นแบบนี้ครับ มาดิอ่าตาผมเป็นเกย์อีกแล้วผมเป็นเกย์อีกแล้ว
Dominating.
ผมเป็นเกย์สองครั้งสามครั้งแล้วเนี่ย ก็จะหน้าตึงแล้วเว้ยอ้าวผมเป็นเกย์อีกแล้ว มาดิ โอ้ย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  ผมผมเล่นโคตรตึงอ่ะดูดิผมเล่นโคตรตึงเลยดูดิ คนจะรักผมไหมเนี่ยผมเล่นโคตรตึงอ่ะเอ้ยเอ้ยอ้าว ไอตัวข้างหลังอ่ะผมเป็นเกย์อีกแล้ว เออว่าห้านาทีเข้ามาดิเอ
Double kill.
อ ไอ้แต่แต่แต่อ้าว ก็มาดิก็มาดิก็มาดิไอ้ไก่ มาดิไอ้ไก่
เกมหยุดเกมสตรีม
อ้าวอ้าว
เล่นเกม
ว่าดิไอ้ไก่เอ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยมันมาแล้ว เอ้ยเฮ้ยอ้าว ตายแล้วผมเป็นเกย์ละผมเป็นเกย์ละ ผมอยู่แรงไหนแล้ววะ
แก้วน้ำแก้วน้ำอยู่บนนู่นเลย พ่อไปแล้ว
ใช่ใช่ เนี่ยไปไปไปอ้าวตายหนึ่งผมเป็นเกย์อีกละ เจอแน่เจอแน่ บีบาดูซีโมอยู่กาจานี่จะมาได้อุโซ โอ้ยผมอยากสตรีมเว้ย ลงมันเลยผมอยากสปริงกิ้งอ่ะอยากสปริงกิ้งอ่ะอยากสปริงกิ้งอยากสปริงกิ้งอ่ะ อย่างตีตะปูตีตะปูยังตีตะปูอ่ะยังตีตะปูอ่ะครับตีตะปูอ่ะครับ โอ้ยโอ้ย มันเป็นอะไรอ้าวตายอีกแล้วเป็นผมเป็นเกย์อีก นี่แหละว่าแต่คนอื่นเยอะผมเป็นเกย์เลยเห็นไหม มาเลยมาเลยมาเลยเอาหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง อู้อย่างเชื่อ
Double kill.
อู้ อย่างเอาจัดเลยว่ะ อู้ อู้ มันเป็นอะไรอีก ลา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 บา ซี ซี อะไรอีกโอ้ย มาแล้วมาแล้ว ผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วผมจะเปิดร่างทองแล้ว เข้ามาดิเว้ยเข้ามาดิเว้ย อู้ อย่างเอาจัด อู้ เอาตายหนึ่งผมเป็นเกย์อีก ใครส่งโดเนทมาวะ ดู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  ประมาณนี้
Double kill.
บอกแล้วอย่าให้เปิดร่างทอง นี่นี่นี่อย่าบอกแล้วอย่าให้เปิดร่างทองเว้ยยังไงยังไงยังไงลองไม่ได้อย่าสปริงกิ้งอะไรครับอย่าสปริงกิ้งอะไรครับอย่าสปริงกิ้งอะไรครับ โอ้ยอาตายหนึ่ง ผมเป็นเกย์ผมเป็นเกย์หลายรอบแล้วนะ มันมาละ อ้าว ก็มาอ้าว ก็มาเหมือนครับเหมือนหล่อไอ้ป๊อด ตายเฉยเป็นเกย์เฮ้ย ก็มาดิ ตายอีกแล้ว เปิดร่างทองเปิดร่างทองเปิดร่างทองอีกแล้ว เปิดร่างทองดิครับรออะไรอ่ะ เปิดแล้วร่างทองอ่ะเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้ว อย่าให้เปิดร่างทอง บอกแล้วอย่าให้เปิดร่างทองโหล
Double kill.
มาดิ โอ้ย บอกแล้วอย่าให้ผมเปิดร่างทอง
Triple kill.
มาดิ อุ้ย มาดิมาดิมาดิ
Quadra kill.
โอ้ไอตัวทงทงไอตัวนี้แหละที่มันยิงผม
Dominating.
อ้าว เปลี่ยนดีกว่า ผมเบื่อผมออก ถ้าผมเบื่อผมออกนะ มันมาอีกแล้ว
Double kill.
อยากตีตะกั่วครับ
Triple kill.
ตายหนึ่งนะครับผมเป็น เอ้าเป็นเกย์อีกแล้ว
Quadra kill.
ก็มาดิครับ
ผมเปิดร่างทอง เปิดร่างทองเนี้ย อืม เออ เปิดร่างทอง ทุ่งนะ ไอ้ทุ่ง
ก็มาดิ
ข้างหลัง เฮ้ยทำไมปืนมันแรงจังเลยอ่ะ ทุกคนทำไมปืนมันแรงจังเลยอ่ะ ที่ ผมบอก ผมบอกแล้วอย่าให้ผมร่างทอง ผมเบื่อ ผมเบื่อคนดูมากที่ส่งโดเนทมา โอ้ ก็มาเดี๋ยวเว้ยว่าผมจะตีมัน เล่นคอมสองเครื่อง
Double kill.
ก็มาดิครับ ก็มาดิ เอาตายแล้ว ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย